ไผ่เนี่ยเพิ่งเข้ามาเป็นนักเรียนของเราปีแรกนะคะในหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษาเป็น เป็นเทอมแรกที่เราเรียนด้วยกันนะคะฉันอยากจะบอกว่า เช้าวันที่สิบสามเรายังเรียนอยู่ด้วยกัน นะคะ เรายังถกเถียงประเด็นกันเนาะแล้วก็อาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะคะเราก็ยังเรียนอยู่ด้วยกันคือทุกวันเสาร์เรามีนัดกันตอนตอนบ่ายคุณไผ่จะต้อง มาเรียนวิชาของอาจารย์นะคะสิ่งที่อาจารย์เห็นพอพอเป็นนักศึกษาระดับหลังปริญญาตรีเนี่ยเป็นพวก ปริญญาโทปริญญาเอกขึ้นไปเนี่ยค่ะการใช้ชีวิตของเขาจะไม่ได้เหมือนของปริญญาตรีที่มันจะอยู่ตลอดเวลาเนาะเขาแต่ว่าทุกครั้งที่มีการเรียนการสอนไผ่ตามติดประเด็นแล้วไผ่พยายามที่จะอ่านหนังสือตามแล้วทำการบ้านแล้วก็ให้อะไรไปอ่านแกก็จะอ่าน นะแกก็จะอ่านแล้วก็บางทีหนังสือเราก็ให้เป็นเล่มๆเนาะพอเป็นปริญญาโทก็ต้องให้เป็นเล่มๆหนาๆอะไรเงี้ย แกก็จะบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมอ่านนะผมอ่านนะแล้วก็เราจะผัดกันนำเสนอในวิชาไผ่นำประเด็นได้คมชัดทุกครั้ง ไผ่เป็นคนที่จับประเด็นเก่ง นิ่ง เรียกว่าเป็นคนที่สุขุม คิด คมแล้วก็เสาร์สุดเสาร์ก่อนวันที่สิบสาม เสาร์ที่สิบเราเรียนที่ศาลายา เราก็เรียนผ่านประวัติศาสตร์ความรุนแรงในสังคมไทยเราเอาเกม Democracy มาเล่นใน ในห้องเรียนเราก่อนที่เราจะดึงเข้าสู่ปรัชญาสันติภาพ เส้นทางประวัติศาสตร์ความรุนแรงเพื่อที่จะหาหนทางป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกไผ่เป็นคนเดียวที่เล่นเกมได้โดยไม่ผิด ในขณะที่นักนักศึกษาคนอื่นๆเนี่ย ผิด อืม ผิดกันตลอดอ่าเราก็เล่นคือเราก็เล่นเราเราเรียนเราสอนกันแบบนี้แล้วไผ่เป็นคนที่แม่นประวัติศาสตร์การเมืองเอ่อหลักการเหตุและผลเขาเป็นคนที่แม่นมากอืมอันนี้ก็ต้องชื่อชื่อทึ่งแล้วก็ชื่นชมด้วยว่าเรากำลังเห็นเอ่อคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นคนที่จะอยู่นานกว่าเราเนาะ แล้วเขาก็ถามเรื่องสันติวิธีก็ถามเยอะมากจนครั้งสุดท้ายวันที่สิบสามตอนเช้าที่ที่สอนกันคือเราวันนั้นเราเลิกกันตอนเที่ยงแล้วก็ชวนกันจะไปกินข้าวแต่ไผ่บอกว่าไผ่ไปกินไม่ได้เพราะว่ามีการจัดเตรียมเพื่อที่จะรอรับผู้ชุมนุมที่จะมาสมทบในวันรุ่งขึ้นคือวันที่สิบสี่แล้วก็มีเหตุบางอย่างที่ไผ่จะต้องไปจัดการไผ่จับมือครู ไผ่จับมือครูก่อนจะไป แล้วไผ่ก็บอกว่าผมจำได้ครับสันติวิธีมันไม่มันไม่ง่ายแต่มันไม่ยากเกินไปไผ่บอกงี้แล้วผมจะสู้ครับผมจะใช้สันติวิธีเขาก็พูดแบบนี้
เราไม่เคยขอใช้ความรุนแรงนะครับท่านเราไม่เคยขอใช้ความรุนแรงนะครับ
จากที่เราตามข่าวเนี่ยเเราก็ได้ยินว่าขณะที่เขาถูกจับเองเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าสันติวิธีไม่ง่าย นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าสิ่งที่เขายึดเนี่ยเขาคมเขาชัดแล้วคนที่พยายามที่จะมาเรียนรู้เพื่อฝึกฝนการใช้เหตุและผลการเข้าใจหลักการของสันติวิธีที่แท้จริงทำอ่านอย่างไรอย่างไผ่ ไม่มีไม่มากนะคะ เราเรียนกันตอนเช้าแล้ววันนั้นเนี่ยด้วยความที่ หัวข้อมันก็คือเรื่องทฤษฎีความรุนแรงก็นัดกันจะจะเรียนกันตรงไหนเราก็เริ่มหาพื้นที่ก่อนก็สรุปทำไปทำมาอ่ะมาเรียนกันที่อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาแล้วกัน เพราะว่าตรงเนี้ยก็มีร่องรอยของประวัติศาสตร์ความขัดแย้งความรุนแรงเยอะงั้นเราก็อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็มานั่งดูมานั่งคุยเราก็เลยมาขอใช้พื้นที่เรียนด้วยกันตอนเช้าไผ่ก็อยู่ในห้องเรียนกับเพื่อนๆนะคะเราก็เรียนอยู่ด้วยกันแล้วก็เที่ยงเราก็เลิกเราก็นัดกินข้าวกินข้าวไผ่กินไม่ได้เราก็เลยกินกันที่เหลือกินด้วยกันที่เหลือเราก็ยังบอกไผ่มาได้ดื่มน้ำแค่นั้นเองก่อนจะถูกจับไม่ได้กินข้าว ไผ่ไม่ได้กินข้าว ตั้งแต่เช้า แล้วก็เรากินข้าวกันไผ่ไม่ได้กินไผ่ปั่นจักรยานมาบอกว่าไม่ได้แล้วอาจารย์ผมต้องไปและมีปัญหาที่เต็นท์เดี๋ยวผมต้องขอไปเคลียร์ก่อนแล้วแกจับมือเรา ผมสันติวิธีครับ เราก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นไผ่ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ไผ่มีแค่นั้น พลเมืองอ่ะประชาชนอ่ะนี่ก็ลูกลูกลูกศิษย์คนหนึ่งลูกของพ่อแม่ครอบครัวหนึ่งนั่นเอง นี่คือพลเมืองไทยนี่คือพลเมืองโลกทำไมคุณปฏิบัติกับเขาเหมือนอย่าง เหมือนอย่างเขาเป็นอาชญากรสงครามมีอาวุธเยอะแยะมากมายแล้วแบบล้อมกรูกันจับเลยเราเศร้าอ่ะแล้วก็รู้สึก รู้สึกว่าภาพที่ออกเนี่ยเอาเข้าจริงๆมันเป็นภาพที่ ที่ประจานผู้มีอำนาจในการสั่งการด้วยนะ ว่าคุณกำลัง รังแกเด็กพลเมืองคนหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่ได้มีอะไรเลยมันเป็นความน่าอับอายของคนที่อยู่ในตำแหน่งอำนาจอ่ะเราก็ ยังมีความหวังว่า ผู้มีอำนาจข้างบนเขาจะเห็นคุณค่าของพลเมืองแล้วเขาจะเรียนรู้ได้ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่น่าอายและมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก ไผ่เขาไม่ได้เป็นคนที่อาฆาตแค้น ไผ่พูดกับเราเสมอว่าผมให้อภัยผมไม่ได้โกรธแค้นอย่างนั้นนะอาจารย์ถึงผมติดคุกมาผมไม่ได้แค้นเขานะผมได้โกรธเขานะผมเข้าใจเราต้องยอมรับนะคะประวัติศาสตร์สังคมไทยเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความรุนแรงซึ่งเราไม่เคยกล้าเผชิญหน้านั่งคุยและทำความเข้าใจมันอย่างจริงจัง แล้วมาร่วมกันหาทางออก ใช่ไหม สิ่งที่เราสอนนักศึกษาทุกรุ่นก็คือว่า เราเรียนรู้ผ่านประวัติศาสตร์แบบนี้ทำอย่างไรจะป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ความรุนแรงประวัติศาสตร์บาดแผลเกิดขึ้นอีก ควรจะหยุดได้แล้วไหมประเทศไทยถ้าเราบอกว่าประเทศไทยรักสงบ รักสันติประเทศไทยเป็นเมืองพุทธหลักการของพุทธศาสนาเน้นเรื่องการไม่ฆ่า เราก็ต้องกลับมาทบทวน ตั้งสติแล้วชวนงัดเอาต้นทุนทางสังคมวัฒนธรรมที่เราท่องกันเนี่ยค่ะ มาทำให้มันเกิดผลจริงๆไม่ใช่เราท่องไปโดยเราไม่เข้าใจและไม่เอามาใช้ด้วยคือถ้าเรายึดมั่นในหลักการแบบนี้ค่ะ ประวัติศาสตร์ความรุนแรงมันไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกมันไม่ควรมีเลือดของใครนองแผ่นดินอีก